ไม่ยอมกลับนะครับ ไม่ยอมกลับนะครับ
ได้ละ
เจ้าค่ะเนี่ย รากขึ้นในต้นไม้แล้วจ้ะเดินรอบ รอบได้
สถานที่ตรงนี้เรียกว่าปราสาท ตาพรหมซึ่งเป็นปราสาทที่ มีความเก่าใช้เวลาสร้าง 45 ปี ที่ตรงนี้จะเป็น <coughs> ที่ที่มีต้นไม้ใหญ่เลย อยู่มากมาย ต้นนี้คล้ายๆงูที่รัดกำแพงไว้ จริงๆแล้วเป็นรากไม้
3 อัน 100 บาท
นั่นแหละ
มันเป็นอะไรอะเป็นอะไร อ๋อกระดิ่ง
มันเห็นจอแต่ 不能碰到和尚。
นี่กำลังบูรณะ
ไปไม่ได้แล้ว